คำถามสำคัญครับ ตอนนี้เราก็คือขาดมือเบสถูกไหม ผมอยากรู้เลยครับว่าต่อจากเนี้ย ใครจะออกอีก
เออผมผมไม่เคยบอกเพื่อนครับผมว่าผมน่าจะออกออกคนต่อไปครับผม
เฮ้ย นักร้องเลยนะ
ครับ
โอ้โหชอบอะไรที่มันเป็นต่อต่อ
ฉันชอบที่มัน
เราเลยแบบทำผมแบบเป็นต่อต่ออย่างนี้แหลมๆเหมือนต้นงิ้วเลย
ใช่ครับเผื่อใครอยากจะ เผื่อใครอยากลองตอของผมบ้าง
โอ้โห
พี่พี่เบียร์อยากลองครับ
ฮะพี่เหรอ อยากลอง ลองอะไรฮะ
ตอของผมครับ
ต่อของคุณบี
ครับ
โห
อืม
คือผมนึกว่าพวกคุณแบบเฮ้ยแต่งเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า โอ้โห คือถ้าแบบมาอยู่ดีๆมาเล่าให้ผมฟังแบบเป็นใครไม่รู้จักอะไรผมผมไม่เชื่อเลยนะ คือคนได้ยินคำว่าจัดแถวเนี่ยมัน เฮ้ย
Buff Talk.